สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นคอมเมดี้สัญชาติเกาหลีเรื่อง OK Madam อลเวงฮาวายกับสายลับกลางเวหา นำแสดงโดยพักซองอุง ออมจองฮวา อีซอนบิน และดารารับเชิญ คิมนัมกิว ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับณปี 2009 ประเทศมองโกเลีย สายลับแมกโนเลียกับคู่หูได้บุกเข้ามายังอาคารแห่งหนึ่ง แต่ก็ต้องพบว่ามีคนเฝ้าอยู่เต็มไปหมด คู่หูเลยบอกให้เธอล่วงหน้าไปก่อน ส่วนเขาจะอยู่จัดการทางนี้ให้เอง เมื่อเธอเข้ามายังห้องห้องหนึ่งและกำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่พ่อของเธอก็โทรมาบอกว่าให้รีบหนีออกมา อย่าไว้ใจใครทั้งนั้นครับ ส่วนพ่อของสายลับแมกโนเลียนั้น เขาเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ ซึ่งพอวางสายกับเธอแล้ว ก็มีคนเข้ามาจัดการกับเขา ด้านคู่หู หลังจากจัดการกับพวกศัตรูหมดแล้ว เขาก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาแมกโนเลียที่ห้อง แต่ก็ต้องพบว่าเธอกำลังเล็งปืนมาที่เขาแล้วก็ยิงทันที จากนั้นเธอก็หลบหนีไป 11 ปีผ่านไปณเกาหลีใต้ เมื่อนางเอกของเราขายโดนัทเกลียวสุดอร่อยจนหมดแล้ว เธอก็รีบไปหาสามี โดยไม่ลืมที่จะแวะซื้อของลดราคาติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ด้านสามีของเธอหรือพระเอกของเรื่อง เขาเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ฝีมือดี แต่วันนี้ก็ไม่ลืมที่จะลุ้นรางวัลใหญ่กับเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งพอเปิดฝาแล้วรู้ว่าไม่ถูกรางวัลก็ทำให้เขาเซ็งมาก ทันใดนั้นนางเอกก็กลับมาพอดี ซึ่งพอรู้ว่าเขาแอบซื้อเครื่องดื่มมาชิงโชคอีกแล้ว เธอก็ต่อว่าเขา เขาเลยให้เหตุผลว่าก็เผื่อจะได้เครื่องซักผ้าเครื่องใหม่เอามาให้เธอ เธอเลยบอกว่าเขาหมดโชคไปแล้ว เลิกหวังลมๆแล้งๆเถอะ เขาเลยงงมากว่าเขาหมดโชคไปตอนไหน เธอจึงเฉลยว่าก็ตอนที่เขาเจอเธอยังไงล่ะ ว่าแล้วทั้งคู่ก็หยอกล้อกันไปมา โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีลูกค้าเข้ามาพอดี และพอหันไปเห็นลูกค้า เขาก็เลยเชิญลูกค้าเข้ามาครับ ระหว่างซ่อม เขาก็หยิบเครื่องดื่มให้เธอกับลูกค้าคนละขวด ทันทีที่เธอเปิดฝา เธอก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่า เธอถูกรางวัลเที่ยวฮาวายยกครอบครัวทำให้เธอกับสามีดีใจมาก ต่างกับลูกค้าที่รีบเปิดฝาของตัวเองดูบ้าง แต่ก็ต้องเซ็งทันที เพราะไม่ถูกรางวัลอะไรเลย เมื่อกลับมาถึงบ้าน นางเอกก็บอกกับสามีว่าจะไม่ไปเที่ยวฮาวายแล้ว เพราะว่าไม่มีเงิน ส่วนฝาขวดก็จะนำไปขายที่ eBay แทน เขาเลยรีบยกเหตุผลต่างๆนานาเพื่อหว่านล้อมเธอ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลครับ สักพักลูกสาวของทั้งคู่ก็กลับเข้าบ้านมาพอดี ซึ่งก็ได้มีผู้ปกครองมาฟ้องนางเอกว่า ลูกของเธอได้ทำร้ายเพื่อนในห้องอีกแล้ว เธอจึงหันไปตักเตือนลูก เลยทำให้รู้ว่า ลูกถูกล้อเรื่องชุดที่ใส่ แต่ที่โมโหมากจึงต้องลงไม้ลงมือ เป็นเพราะลูกอยากจะไปตั้งแคมป์หรือไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนเพื่อนๆบ้างต่างหากทำให้เธออึ้งไป ดังนั้นพอลูกหลับและเห็นสามีกำลังซ่อมเครื่องซักผ้าตัวเก่าเธอเลยไปบอกเขาว่าเราจะไปเที่ยวฮาวายกันทำให้สามีดีใจมากจนมือไปโดนเครื่องซักผ้าอย่างแรงเลยทำให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ด้านสาวสวยนางหนึ่งขณะเธอกำลังออกกำลังกายก็ได้มีโทรศัพท์ไม่ทราบชื่อโทรมาคุยกับเธอซึ่งเธอก็พยักหน้าตอบตกลง และในเวลานี้หน่วยข่าวกรองของเกาหลีเหนือก็ได้ระแคะระคายว่าอดีตสายลับเกาหลีเหนือนามว่าแมกโนเลียกำลังมีการเคลื่อนไหวจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่สายลับมาจำนวนหนึ่งเพื่อจัดการกับเธอครับ ส่วนครอบครัวของนางเอกนั้นหลังจากปิดร้านในตอนเช้าก็ได้นั่งรถ shuttle bus ไปสนามบินเพราะว่าจะได้ประหยัดซึ่งนั่นก็เกือบทำให้พวกเขามาไม่ทันขึ้นเครื่องแต่ก็โชคดีที่ gate ยังไม่ปิดแถมยังได้อัปเกรดที่นั่งเป็นชั้น business อีก2ที่ด้วย เมื่อผู้โดยสารขึ้นเครื่องกันหมดแล้วสจวตที่ชื่อว่าจองผู้ชื่นชอบงานสายลับเป็นชีวิตจิตใจก็สวมบทบาทเป็นสายลับดังนั้นพอหัวหน้าแอร์โฮสเตสชื่อว่าคิมเห็นก็เลยดุเขาและบอกให้รีบไปทำงานส่วนนางเอกพอเครื่องขึ้นบินแล้วเธอก็พบว่าลูกหิวมากจึงสั่งอาหารมากินซึ่งพอเธอรู้ว่าฟรีก็เลยสั่งมากินด้วยครับ ด้านหัวหน้าทีมสายลับเกาหลีเหนือเมื่อรู้ว่าเดินบนเครื่องบินได้แล้วมันก็สั่งให้รองหัวหน้าสั่งการให้บรรดาลูกน้องเช็คดูว่าสายลับแมกโนเลียอยู่บนเครื่องบินลำนี้หรือเปล่าส่วนสาวสวยที่ขึ้นเครื่องบินลำนี้ด้วยเมื่อเห็นว่าดูไม่น่าปลอดภัยเธอก็หลบเข้ามาในห้องน้ำเพื่อหาทางหนีทีไล่แต่ก็หาไม่เจอเลย ส่วนจองขณะไปเสิร์ฟถั่วให้กับนางเอกนางเอกก็เผลอไปถูกมือเขาทำให้ถั่วหล่นแต่เธอก็อาศัยความไวจับถั่วได้หมดก่อนที่จะตกพื้นทำให้เขาสงสัยมากว่าเธอเป็นใครซึ่งเธอที่ตกใจอยู่ที่เขามาถามก็เลยตอบตะกุกตะกักเขาเลยเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นนายกเทศมนตรีซึ่งก่อนที่เขาจะวุ่นวายไปมากกว่านี้คิมก็เรียกเขาไปต่อว่าเรื่องที่เขาไปยุ่งวุ่นวายกับผู้โดยสารและก็ไล่ให้ลงไปทำงานที่ชั้นประหยัดแทนด้านพระเอกลุงที่นั่งข้างๆได้มาชวนเขาคุยเพราะคิดว่าเขามาคนเดียวเขาเลยบอกว่ามากับครอบครัวแต่โดนจับแยกและเขาก็ได้รู้ว่าลุงจะบินไปหาหลานโดยเตรียมตุ๊กตาหมีจะไปมอบให้หลานด้วย ส่วนนางเอกหลังจากกินถั่วฟรีไปเยอะมากเธอก็ปวดท้องขี้จนทนไม่ไหวแต่ไม่ว่าจะไปหาห้องน้ำที่ไหนที่ไหนมันก็เต็มทุกห้องแถมยังมีห้องนึงตอบเธอมาอีกว่าจะเข้าห้องน้ำ7 ชั่วโมงซึ่งที่จริงนั่นคือห้องนักบินต่างหากเธอที่เริ่มทนไม่ไหวเลยไปบอกลูกว่าเดี๋ยวแม่มาพอจะลงไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นประหยัดโดยไม่ลืมที่จะเอาถั่วฟรีไปฝากสามีด้วย เมื่อนางเอกเดินมาเจอสามีก็พบว่าสามีกำลังคุยกับลุงอย่างเมามันเธอเลยวานเขาให้ขึ้นไปดูลูกหน่อยเพราะข้าศึกมันบุกประชิดถึงกำแพงเมืองแล้วจากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำทันที ทว่าพอไปถึงหน้าห้องน้ำเธอก็พบอีกว่าพวกทีมสายลับเกาหลีเหนือกำลังวางแผนกันอยู่ที่หน้าห้องน้ำนั่นและพอพวกมันเห็นว่าเธอมาก็เลยบอกว่าพวกมันกำลังต่อคิวเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย หลังจากตามหาห้องน้ำอยู่นานสุดท้ายนางเอกก็เข้าห้องน้ำจนได้ครับ ส่วนรองหัวหน้าสายลับมันมารายงานหัวหน้าว่าที่ชั้นประหยัดยังไม่พบแมกโนเลียดังนั้นมันจะไปดูที่ชั้น business ต่อแต่หัวหน้าก็ไม่สนใจและสั่งให้ดำเนินการตามแผนได้เลยซึ่งจองก็บังเอิญได้ยินคำสั่งทำภารกิจนี้ด้วยเขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับคิมแต่หล่อนก็ไม่ยอมเชื่อเขาสักพักพวกมันก็ลงมือปฏิบัติการ hijack หรือปล้นเครื่องบินจากนั้นก็บุกไปดูที่ชั้น business แล้วหัวหน้าสายลับก็ไปจับคิมเป็นตัวประกันเพื่อที่จะเข้าไปในห้องนักบินซึ่งพอกัปตันเห็นดังนั้นกัปตันก็เลยเปิดให้มันเข้ามาครับณฐานลับหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ตอนนี้พวกเขาได้รู้แล้วว่ามีการปล้นเครื่องบินแต่ก็ดูจะไม่หนักใจเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองฝีมือดีอยู่บนเครื่องบินลำนั้นคนหนึ่งแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าบนเครื่องบินลำนั้นมีอดีตสายลับฝีมือดีชื่อว่าแมกโนเลียที่หายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อนอยู่ด้วย ด้านสาวสวยเธอถูกต้อนให้ไปรวมอยู่กับผู้โดยสารคนอื่นๆซึ่งหัวหน้าสายลับก็หันไปสบตาเธอเข้าพอดีจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆเธอเลยพุ่งหนีพวกมันแต่สุดท้ายก็โดนจับเอาไว้ได้แล้วก็ถูกเปิดหน้าออกมาครับ ด้านนางเอกเมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็มีลูกน้องสายลับมาเคาะประตูเรียกเธอทำให้เธอโมโหเล็กน้อยเพราะเพิ่งอารมณ์ดีจากการปลดทุกข์ซึ่งพอเธอเปิดประตูห้องน้ำเหมือนก็พุ่งเข้ามาอัดเธอเธอเลยเผลอทำไปตามสัญชาตญาณนั่นก็คืออัดเจ้าหมอนั่นกองลงไปกับพื้นซึ่งแท้จริงแล้วนางเอกก็คืออดีตสายลับแมกโนเลียส่วนสาวสวยที่ถูกจับได้นั้นเธอชื่อว่าอันเซลาเป็นดาราดังของเกาหลีใต้ครับ ด้านนางเอกขณะกำลังปลุกลูกน้องให้ตื่นเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นผู้โดยสารเธอก็ได้ยินเสียงของหัวหน้าสายลับเลยทำให้เธอจำได้ว่าเขาคืออีชอนซึงคู่หูที่เคยหักหลังเธอและก็เป็นสาเหตุที่เธอต้องทำศัลยกรรมหลบหนีมาอยู่ที่เกาหลีใต้และต้องปกปิดตัวตนจนได้มาเจอกับสามีที่ดีและลูกสาวที่น่ารักเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตก็ทำให้เธอโกรธแค้นมันเป็นอย่างมากส่วนพระเอกเมื่อเห็นว่านางเอกไม่อยู่เขาก็เลยฝากลูกไว้กับลุงส่วนตัวเขาก็ไปตามหาเธอซึ่งก็ต้องแอบไปด้วยค้นหาเธอไปด้วยแต่ไม่ว่าจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบทันใดนั้นก็หันไปเห็นโน้ตบุ๊กจากนั้นก็ตัดสินใจลงไปที่ห้องเครื่องครับ ด้านจองเขาถูกลูกน้องสายลับคนหนึ่งใช้ให้ไปเอารายชื่อผู้โดยสารในขณะที่ค้นหาอยู่นั้นเขาก็เอาแต่มองบนเพดานทำให้ลูกน้องสงสัยว่ามองขึ้นไปทำไม และในจังหวะที่มันมองตามขึ้นไป นางเอกที่แอบอยู่ด้านบนก็พุ่งลงมาจัดการกับมันก่อนแล้วก็หันไปบ่นจองว่าไม่ได้เรื่องเลยแถมพอถามว่าพวกมันมีกี่คนเขาก็ไม่รู้เรื่องอีกก็ยิ่งทำให้เธอผิดหวังกับเขามากขึ้นแต่ยังดีที่เขาเก็บรายชื่อผู้โดยสารไว้เธอจึงนำไปทำลายจากนั้นก็วางแผนจะไปจัดการกับพวกมันทีละคนทีละคนโดยปลอมตัวเป็นแอร์โฮสเตสจองที่เห็นว่าตัวเองไร้ประโยชน์เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะไปหาอาวุธใน cargo มาให้ซึ่งก่อนไปเธอก็สอนวิธีชกให้กับเขาด้วย ด้านพระเอกเขาแฮกระบบของสายการบินและกล้องวงจรปิดของเครื่องบินลำนี้เพื่อที่จะหาว่านางเอกอยู่ที่ไหนจากนั้นก็ไปค้นหาข้อมูลของคนร้ายซึ่งพอรู้ว่าเป็นสายลับของเกาหลีเหนือเขาก็ส่งข้อมูลไปบอกกับเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ทันที ส่วนจองเมื่อลงมาที่คาโก้ก็สังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ที่นั่นเขาจึงกำหมัดพร้อมที่จะเข้าไปต่อยแบบที่นางเอกสอนแต่ก็โดนเล่นงานกลับมาแทนและก็ได้รู้ว่าเจ้าหมอนี่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองซึ่งก็คือพระเอกนั่นเองครับ ด้านนางเอกเธอเข้าไปจัดการกับเหล่าสายลับเกาหลีเหนือทีละคนทีละคนซึ่งก็จัดการได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่มันลำบากตรงที่ว่าระหว่างสู้ไปด้วยเธอก็ต้องปิดบังหน้าตาไม่ให้ลูกรู้ไปด้วยครับด้านพระเอกเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองที่เกษียณไปแล้วซึ่งหัวหน้าหน่วยข่าวกรองก็บอกให้เขาอย่ามายุ่งเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่สนใจเพราะที่เขาทำไปก็เพื่อที่จะปกป้องลูกเมียต่างหากซึ่งตอนนี้จองก็คอยมาเป็นลูกมือให้กับเขาด้วยและพอจองรู้ว่าพระเอกกำลังจะช่วยเครื่องบินลำนี้จองก็เลยบอกว่าเรามีสมาชิกอีกคนจากนั้นก็ต่อสายให้คุยกันทันทีทว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันเพราะคิดว่าตัวเองเจ๋งกว่าอีกทั้งยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นสามีภรรยากันเนื่องจากเครื่องมือสื่อสารนั้นมันเปลี่ยนโทนเสียงไปทำให้นางเอกบ่นออกมาว่าตอนนี้พูดมากสงสารภรรยาเขาจังส่วนพระเอกก็บ่นว่าสงสัยอีกฝ่ายจะเพี้ยนเมื่อเห็นว่าคุยกันไม่รู้เรื่องต่างฝ่ายจึงต่างทำตามแผนของตัวเองโดยพระเอกนั้นได้บังคับให้เครื่องบินเลี้ยวกลับส่วนนางเอกก็จะตามไปอัดพวกสายลับให้หมดครับด้านอีชอนซึงเมื่อมันเห็นว่าเครื่องบินเลี้ยวกลับมันก็สั่งให้กัปตันวนกลับไปทางเดิมซึ่งพอรู้จากกัปตันว่าระบบบังคับด้วยมือใช้การไม่ได้และเห็นด้วยว่าพระเอกเป็นคนทำมันจึงสั่งลูกน้องให้ไปจับตัวพระเอกมาทันที ด้านนางเอกเธอไปเจอกับรองหัวหน้าสายลับซึ่งเจ้าหมอนี่ก็เก่งมากแต่สุดท้ายก็จัดการมาลงได้ทว่าอีชอนซึงก็มาเจอเธอเข้าพอดีและพอเธอเห็นว่ามันจับพระเอกไว้เป็นตัวประกันสุดท้ายเธอจึงต้องยอมให้พวกมันจับเธอไป ซึ่งขณะที่เดินพาลูกสาวเธอก็ส่งซิกว่าอยากให้พวกมันรู้ว่าลูกคือใครด้วยครับ ด้านอีชอนซึงมันสังเกตเห็นว่าลูกสาวร้องไห้ก็เลยเข้าไปถามว่าเป็นอะไรมากับใครและแม่อยู่ที่ไหน ลูกสาวเลยโกหกไปว่าแม่ของลูกสาวคืออันเซลาดาราสาวผู้โด่งดังทุกคนตกใจมากกับข่าวนี้เลยมองเธอเป็นตาเดียวทำให้เธอต้องรีบปฏิเสธว่ายังโสดแต่พอถูกลูกสาวกระซิบบอกว่าให้ช่วยลูกสาวด้วยเธอจึงต้องโกหกไปว่านี่คือลูกของเธอเองซึ่งผู้กำกับแฟนของเธอที่ได้รู้เรื่องนี้เข้าก็ถึงกับโรคหัวใจกำเริบเลยทีเดียวครับ ด้านนางเอกกับพระเอกที่ถูกจับมัดเอาไว้เธอตกใจมากที่ได้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเขาจึงรีบปฏิเสธว่าเป็นแค่อดีตเจ้าหน้าที่เท่านั้นและก็ทำแค่แป๊บเดียวเธอจึงถามอีกว่าเขามาสอดแนมเธอใช่ไหมเขาจึงต้องสารภาพไปว่าใช่ทำให้เธอเสียใจมากจนร้องไห้ออกมาที่เพิ่งมารู้ตัวว่าเขาหลอกเธอมาตลอดเขาเลยเล่าให้เธอฟังว่าในวันที่เขาไปสอดแนมเธอเป็นวันแรกเขาพบว่าเธอสวยมากจนเผลอมองเธออยู่นานทำให้คนเมาโต๊ะข้างหน้านึกว่ามองมันก็เลยมารุมซ้อมเขาซึ่งก็เป็นเธอที่ไล่พวกมันไปพร้อมกับยื่นไก่มาให้เขากินเลยทำให้เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นเขาจึงลาออกมาจากหน่วยข่าวกรองแล้วก็มาจีบเธอ เธอเลยซาบซึ้งและดีใจที่เขาไม่รังเกียจว่าเธอเคยเป็นสายลับเมื่อเจ้าสายลับเกาหลีเหนือที่ถูกจับตัวไว้ที่นี่ด้วยได้ยินเรื่องพวกนี้เข้าก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว ด้านผู้โดยสารพวกเขาพบว่ามีคนลุกมาต่อต้านสายลับทำให้พวกเขาดีใจมากแต่ก็ต้องผิดหวังนั่นเป็นเพราะว่าแท้จริงแล้วพวกนี้เป็นลูกน้องอีกชุดของรองหัวหน้าสายลับครับด้านรองหัวหน้าสายลับเมื่อมันฟื้นขึ้นมามันก็เดินไปหาอีชอนซึงแล้วก็เข้าไปอัดเขาทำให้เขาได้รู้ว่ามันจะจับแมกโนเลียไปขายและทำลายเครื่องบินลำนี้จากนั้นมันก็สั่งให้กัปตันเปลี่ยนเส้นทางและลดระดับไปที่ 8,000 ฟุตด้านอีชอนซึงเขาที่ถูกจับมัดไว้ได้ถูกนำตัวมาขังไว้ที่พระเอกกับนางเอกอยู่ทำให้ทั้งคู่ได้รู้ว่าอีชอนซึงถูกหักหลังและที่นางเอกถูกตามล่าก็เพราะรัฐบาลต้องการตัวเธอเพื่อนำม่านตาไปเปิดผนึกพิมพ์เขียวหัวรบนิวเคลียร์ที่พ่อเธอซ่อนเอาไว้นั่นเองแล้วอีชอนซึงก็อาสาจะช่วยเธอแต่เธอก็ยังไม่ไว้ใจเขาเพราะจากเหตุการณ์ในอดีตทำให้เธอไม่เชื่อใจใครอีกทันใดนั้นจองก็โผล่มาจากช่องแอร์และมาช่วยทุกๆคนครับด้านรองหัวหน้ามันได้สั่งให้ลูกน้องไปเตรียมร่มชูชีพส่วนมันจะไปนำตัวแมกโนเลียมาด้านพระเอกเขาแฮกกล้องวงจรปิดบนเครื่องบินและคอยคุมปฏิบัติการส่วนนางเอกและอีชอนซึงทั้งคู่จับคู่กันอีกครั้งเพื่อไปจัดการกับพวกสายลับทำให้เขานึกถึงวันเก่าๆที่เคยทำงานร่วมกับเธอทำให้พระเอกที่ได้ยินโมโหมากที่อีชอนซึงมาจีบภรรยาครับเมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้วอีชอนซึงก็พยักหน้าให้จองปิดไฟ ทันทีที่ไฟดับทั้งคู่ก็ออกไปจัดการกับสายลับเกาหลีเหนือที่เหลือทันที และจากการช่วยเหลือของอันเซลา พนักงาน และผู้โดยสารทุกคน สุดท้ายพวกเขาก็จัดการพวกสายลับลงได้ทั้งหมดครับ แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบ ในขณะที่ทุกคนกำลังดีใจ และพระเอกกำลังหึงหวงนางเอกอยู่นั้น ลุงที่นั่งข้างๆพระเอกก็จับตัวลูกสาวนางเอกมาเป็นตัวประกัน ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็คือคนที่ฆ่าพ่อนางเอก จากนั้นมันก็สั่งให้นางเอกใส่ร่มชูชีพแล้วไปกับมัน เธอจึงต่อรองให้ปล่อยลูกก่อน เมื่อมันได้ยินดังนั้นจึงบอกกับเธอว่ามันได้วางระเบิดไว้ที่เครื่องบินลำนี้แล้ว ดังนั้นถ้าเธอไม่ยอมไป มันก็จะระเบิดที่นี่ให้เป็นจุน แต่พระเอกก็ไม่ยอม มันจึงยิงใส่เขาทันที ทำให้เธอตกใจและเสียใจมาก แล้วก็ยอมไปกับมัน ทว่าขณะที่มันเปิดประตูเครื่องบินนั้น เธอก็หันไปส่งสัญญาณกับลูก เพราะเธอกระซิบกับลูกไว้ว่าถ้าแม่ส่งสัญญาณก็ให้เขวี้ยงตุ๊กตาหมีมา ดังนั้นพอเธอรับตุ๊กตาหมีจากลูกได้แล้ว เธอก็เขวี้ยงออกไปนอกเครื่องบิน จังหวะที่มันหันไปมองด้วยความตกใจ เธอก็ถีบมันตกจากเครื่องบินไปด้วย ทันใดนั้นตุ๊กตาหมีก็ระเบิดทันที หลังจากทุกอย่างจบลง นางเอกก็รีบไปดูสามีแล้วก็พบว่าเขายังไม่ตาย เพราะใส่เสื้อกันกระสุนไว้ และภาพก็ย้อนกลับไปให้ได้เห็นว่าก่อนทำภารกิจนั้น อีชอนซึงเป็นคนมอบเสื้อกันกระสุนให้กับพระเอกครับ เมื่ออีชอนซึงฟื้น เขาก็เตรียมตัวที่จะกระโดดร่มออกไป ซึ่งก่อนไปก็ไม่ลืมฝากพระเอกให้ดูแลนางเอกดีๆด้วย พร้อมกับบอกว่าเจอกันหลังรวมประเทศครับ ส่วนกัปตันเขาเข้ามาถามคิมว่าไม่เป็นไรใช่ไหม แต่เธอกลับถามเขาว่าทำไมถึงเปิดประตูให้พวกสายลับเข้าไปยังห้องกัปตัน เลยทำให้รู้ว่าที่กัปตันยอมเปิดประตูก็เพราะไม่อยากให้คิมหรือภรรยาของตัวเองเป็นอันตรายนั่นเอง จากนั้นกัปตันก็มาบอกกับผู้โดยสารว่าเนื่องจากเครื่องบินเสียหายจึงต้องบินกลับไปเกาหลีใต้ทำให้ทุกคนไม่พอใจเพราะอยากจะไปเที่ยวฮาวาย สุดท้ายกัปตันจึงตามใจผู้โดยสารโดยการแกล้งไปปล่อยน้ำมัน แล้วก็รายงานหอบังคับการบินว่าน้ำมันไม่พอก็เลยต้องไปลงจอดที่ฮาวายครับ และภาพก็ตัดมาที่ครอบครัวนางเอกกำลังมีความสุขที่ได้มาเที่ยวฮาวายด้วยกัน และพอได้อยู่กัน2ต่อ2เขาก็มอบแหวนให้เธอเพื่อเป็นการขอบคุณที่เธอแต่งงานกับเขา แล้วก็เฉลยว่าทริปเที่ยวฮาวายนี้เขาเป็นคนวางแผนเอง ตั้งแต่ปลอมสติกเกอร์บนฝาและขั้นตอนต่างๆนานาทำให้เธอดีใจ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นโมโห เพราะว่ามันต้องใช้เงินมากนั่นเอง แล้วก่อนจบภาพก็ตัดไปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองฝีมือดีของเกาหลีใต้ เนื่องจากเขากลัวเครื่องบินก็เลยซัดยานอนหลับเข้าไปหลายเม็ด เลยตื่นมาตอนที่เรื่องทุกอย่างจบแล้ว และก็ได้เห็นข้อความจากหัวหน้ากว่า100ข้อความ ซึ่งข้อความสุดท้ายนั้นก็บอกว่าเขาถูกไล่ออกทำให้เขาโมโหตัวเองมากครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวอลเวงของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่สามีเป็นอดีตหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ และภรรยาเป็นอดีตสายลับเกาหลีเหนือ ซึ่งภรรยาก็ไม่เคยรู้เลยว่าสามีเป็นใคร จนกระทั่งถูกเขาจัดฉากพามาเที่ยวที่ฮาวายทว่ามันก็ป่วนมาก เพราะทุกคนต่างก็ต้องการตัวเธอ แต่สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงได้ด้วยดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง OK Madam ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.6 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ